สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ หมอนจะพามาชมคุณนายตื่นสาย สีพาสเทล เป็นสีที่สวย แล้วก็ บานตลอดทั้งวัน สีนี้ทำให้สบายตาและเย็นตามาก เมื่อปลูกแยกสีจะทำให้เราได้เห็นความ สวยงามของสีพาสเทลนะคะ หากท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์ ก็ติดต่อมาได้ แอดไลน์มาที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด สี่ ศูนย์ แปด เก้า หก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด สี่ ศูนย์ แปด เก้า หก ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อ จะไม่พลาด คลิปต่อไปที่ เราจะนำเสนอดอกไม้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ ติดตาม และกดไลค์ให้ ขอบพระคุณมากค่ะ